คำแนะนำเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนควรเรียนและหาคำตอบไปพร้อมคุณครู ไม่ลอกส่งอย่างเดียวนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดบทที่หนึ่งค่ะ เรื่องหรมและครนแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่งค่ะ สามสิบสอง เท่ากับ แปด คูณอยู่กับช่องว่างนะคะ ข้อนี้ก็ท่องสูตรคูณเลยค่ะ แปด คูณกับอะไรได้ สามสิบสองคะ แปด คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบสอง ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สี่สิบห้า เท่ากับช่องว่างคูณอยู่กับสามนะคะ ถ้านักเรียนไม่ส่งจำนวนที่มาคูณกับสามแล้วได้เท่ากับ สี่สิบห้า เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ข้อนี้นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ เราก็จะหาคำตอบในช่องว่างด้วยการเปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์จากการคูณเป็นการหาร ก็จะได้ สี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ ช่องว่างคูณอยู่กับสามใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นหารด้วยสามนะคะ หรือถ้าเราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ สี่สิบห้า ส่วนด้วยสามค่ะ อ่า เราก็ใช้วิธีการตัดทอนได้เลยค่ะ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม คูณกับอะไรใกล้เคียงสี่มากที่สุดคะ อ่า สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม เป็นลบออกจากสี่เหลือเศษหนึ่ง ต่อไปค่ะ สาม คูณกับอะไรได้ สิบห้า สาม คูณห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น สิบห้า คูณสาม เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม หนึ่งร้อยแปด เท่ากับช่องว่างคูณ สิบสอง นะคะ เอาละค่ะ ท่องสูตรคูณได้เลย สิบสอง คูณกับอะไรได้ หนึ่งร้อยแปด คะ สิบสอง คูณ เก้า ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ คูณอยู่กับช่องว่างนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันกับข้อที่สองเลยนะคะ ก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณกับการหาร ตรงนี้ถ้าเราใช้วิธีการเขียนในรูปของเศษส่วนเลย ก็จะได้อะไรคะ หนึ่งร้อย ส่วน สี่ นั่นเอง ตัดทอนเลยค่ะทีนี้ สี่คูณหนึ่งเป็น สี่นะคะ สี่คูณกับอะไรได้ สิบคะ ใกล้เคียง สิบ มากที่สุดคือ สี่คูณสองเป็น แปด แปดไปลบออกจาก สิบ เหลือเศษ สอง สี่คูณกับอะไรได้ ยี่สิบคะ อ่า สี่คูณห้า เพราะฉะนั้น สี่คูณยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เก้าสิบ เท่ากับ หก คูณอยู่กับช่องว่างนะคะ อะไรที่คูณกับ หก แล้วได้เท่ากับ เก้าสิบ เขียนในรูปของเศษส่วนเลยค่ะ ย้ายมาก็จะได้อะไรคะ เก้าสิบ ส่วนด้วย หก นะคะ ก็ใช้วิธีการตัดทอนเลยค่ะ หก หนึ่ง เป็น หก หก คูณกับอะไรใกล้เคียง เก้า มากที่สุดคะ หก หนึ่ง เป็น หก นะคะ หก ไปลบออกจาก เก้า เหลือเศษ สาม หก คูณกับอะไรได้ สามสิบ คะ หก คูณ ห้า เพราะฉะนั้น หก คูณ สิบห้า ได้เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด เท่ากับช่องว่างคูณด้วย เก้า นะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเราจะได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะส่วนด้วยเก้า เก้าตัดทอนได้เลยค่ะเก้า หนึ่งเป็น เก้า เก้าคูณกับอะไรใกล้เคียงสิบเอ็ดมากที่สุดคะ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้าไปลบออกจากสิบเอ็ดเหลือเศษ สอง เก้าคูณกับอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะอ่าเก้า สามเพราะฉะนั้นค่ะเราจะได้เก้าคูณอยู่กับสิบสามเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ข้อที่สองใหญ่นะคะโยงเส้นจับคู่โจทย์กับผลลัพธ์อ่ามาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ แปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ด ข้อนี้เราจะใช้วิธีการหารยาวนะคะเพราะว่าเราต้องการหาตัวเศษออกมานะคะตัวตั้งของเราคือแปดสิบเก้านะคะหารด้วย เจ็ดค่ะเจ็ดคูณกับอะไรใกล้เคียงแปดมากที่สุดคะใกล้เคียงมากที่สุดในที่นี้ก็คือใกล้เคียงที่สุดแต่ห้ามเกินเจ็ด หนึ่งเป็น เจ็ดลบกันเหลือเศษ หนึ่งจากนั้นดึงเก้าลงมาค่ะเจ็ดคูณกับอะไรใกล้เคียงสิบเก้ามากที่สุดคะ อ่าเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ลบกันเหลือเศษ ห้านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ผลลัพธ์คือสิบสอง เศษห้านะคะเราก็โยงเส้นไปหาผลลัพธ์ที่เราได้เลย ต่อไปข้อที่สองค่ะสามสิบสองหารด้วยเก้านะคะสามสิบสองเป็นตัวตั้ง หารด้วยเก้าอ่ะเก้าคูณกับอะไรได้สามมีไหมคะอ่าไม่มีเติมศูนย์หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะต่อไปเก้าคูณกับอะไรได้สามสิบสองคะใกล้เคียงที่สุดเลยคือเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดลบกันเหลือเศษ ห้านะคะได้คำตอบออกมาแล้วคือสาม สามเศษ ห้านะคะเราก็โยงเส้นไปหาผลลัพธ์ที่ได้คือข้อที่สามค่ะหกสิบสองหารด้วยหก หกสิบสองเป็นตัวตั้ง หารด้วยหกค่ะหกคูณหนึ่งเป็นหกลบกันเหลือศูนย์ดึงสองลงมาหกคูณกับอะไรแล้วใกล้เคียงสองมากที่สุดคะอ่าไม่มีเติมศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ผลลัพธ์คือ สิบเศษ สองนะคะก็โยงเส้นเอ ข้อที่สี่ ห้าสิบ หารด้วย สี่นะคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ลบกันเหลือหนึ่งจากนั้นดึงศูนย์ลงมาค่ะสี่คูณกับอะไรแล้วใกล้เคียงสิบมากที่สุดคะสี่คูณสองเป็นแปดลบกันเหลือเศษ สองนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ข้อนี้คือสิบสองเศษ สองค่ะโยงเส้นจับคู่ไปนี่ ข้อที่ห้าค่ะเก้าสิบหกหารด้วยสิบสองนะคะ อ่าเราใช้วิธีการท่องแม่สูตรคูณได้เลยค่ะสิบสองคูณกับอะไรแล้วได้เก้าสิบหกคะ สิบสอง แปด เป็น เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบนี่ ข้อที่สามใหญ่นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกต้องในช่องว่างหน้าข้อที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดในช่องว่างหน้าข้อที่ผิด พร้อมแสดงเหตุผลค่ะอ่าข้อที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว มีเพียง สอง สาม ห้า และ สิบ เท่านั้นอ่าแล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะอะไรอ่าทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะจำนวนที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวคำว่าลงตัวของเราคือตัวเศษ ต้องเป็น ศูนย์ สามสิบ ของเราเป็นตัว ตั้ง ตัวตั้งนะคะ ส่วน สอง สาม ห้า และ สิบ เป็นตัวอะไรคะอ่าตัวหาร เนื่องจาก สามสิบ หารด้วย หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ นะคะ และ สามสิบ หารด้วย สามสิบ ก็เท่ากับ หนึ่ง ด้วย ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารว่าอะไรคะ สามสิบ คูณ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นเราจะได้คู่แรกนะคะที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวคือ หนึ่ง กับ สามสิบ นะคะ ต่อไป คู่ที่สองค่ะ หารด้วย สอง ก็จะได้อะไรคะ สามสิบ หารด้วย สอง ได้ สิบห้า ดังนั้นค่ะ สามสิบ หารด้วย สิบห้า ก็ได้ อ่า สอง เพราะฉะนั้นเราจะได้การคูณอะไรคะ สิบห้า คูณ สอง ก็เท่ากับ สามสิบ จะได้จำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวคู่ที่สอง คือ สอง กับ สิบห้า นะคะ ต่อไปคู่ที่สาม สามสิบ หารด้วย สาม ได้เท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้น สามสิบ หารด้วย สิบ ก็เท่ากับ สาม ก็จะได้ว่าอะไรคะ ก็จะได้ว่า สิบ ก็จะว่า สิบ คูณ สาม เท่ากับ สามสิบ ก็จะได้คู่ที่ สาม ออกมาค่ะ ต่อไป ลองหารด้วย สี่ ดูสิ อ่า สามสิบ หารด้วย สี่ ได้เท่าไหร่คะ สี่ คูณ เจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ไหม ก็จะได้ เจ็ด เศษ เศษ สอง หารไม่ลงตัว เราก็จะไม่ใช้นะคะ ไปค่ะ สามสิบ หารด้วย ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หก ดังนั้น สามสิบ หารด้วย หก ก็จะได้ อ่า ได้ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะได้อะไรคะ หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ เป็นคู่ที่ สี่นะคะ ก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้จำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวทั้งหมด แปด จำนวนก็คืออะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า และตัวของเขาเองคือ สามสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่เขาบอกว่าจำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวมีเพียง สอง สาม ห้า และ สิบ เท่านั้นก็เลย ผิดนะคะ พร้อมกับให้เหตุผลค่ะ เพราะ มีจำนวนนับนะคะที่หาร สามสิบ ได้ลงตัวมีทั้งหมด แปด จำนวน ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า และ สามสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สอง สาม สี่ หก เก้า และ สิบสอง สามารถหาร สามสิบหก แปดสิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ลงตัวทุกจำนวน ได้ลงตัวในที่นี้ ตัวเศษต้องเป็น ศูนย์ พิจารณาจำนวนแรกเลยค่ะ จำนวนที่มาหารทั้งสามจำนวนนี้ก็คือ สอง ใช่ไหมคะ สามสิบหก หารด้วย สอง ได้ สิบแปด นะคะ สองคูณสี่เป็น แปด สองคูณสองเป็น สี่ นะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สอง ค่ะ สองคูณกับอะไรได้ สิบแปด คะ สองคูณเก้า เป็น สิบแปด สองคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้น สอง ลงตัวหมดเลย พิจารณาหารด้วย สาม ทั้ง สาม จำนวนนี้นะคะ สามสิบหก หารด้วย สาม ได้ อ่า สิบสอง ค่ะ ต่อไป แปดสิบสี่ หารด้วย สาม ค่ะ สาม คูณกับอะไรแล้วใกล้เคียง แปด มากที่สุด สาม คูณ สอง เป็น หก หก ไปลบออกจาก แปด เหลือเศษ สอง สาม คูณกับอะไรได้ ยี่สิบสี่ คะ สาม แปด ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สาม นะคะ สาม คูณกับอะไรได้ สิบแปด คะ สาม หก สิบแปด สาม คูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ สาม ก็เลยหารทั้ง สาม จำนวนนี้ได้ลงตัวนะคะ ต่อไปหารด้วย สี่ ทั้ง สาม จำนวนนะคะ สามสิบหก หารด้วย สี่ ได้ เก้า เก้า สี่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปค่ะ แปด สิบสี่ หารด้วย สี่ นะคะ สี่คูณสอง เป็น แปด สี่คูณหนึ่ง เป็น สี่ นะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สี่ ค่ะ สี่ คูณกับอะไรใกล้เคียง สิบแปด มากที่สุดคะ สี่ สี่ สิบหก สิบหก ไปลบออกจาก สิบแปด เหลือเศษ สอง สี่คูณห้า เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจำนวนนับ สี่ ก็เลยหารทั้ง สาม จำนวนนี้ได้ลงตัวนะคะ ต่อไปหารด้วย หก นะคะ สามสิบหก หารด้วย หก ได้ อ่า หก หก สามสิบหก ต่อไป แปดสิบสี่ หารด้วย หก หกคูณหนึ่ง เป็น หก นะคะ ไปลบออกจาก แปด เหลือเศษ สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย หก หก คูณกับอะไรได้ สิบแปด คะ หก คูณ สามสิบแปด หกคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หกก็เลยหารทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัวนะคะ อ่าต่อไปหารด้วยเก้าค่ะสามสิบหกหารด้วยเก้าได้อ่าเก้า สี่ สาม สิบหกนะคะเก้าคูณกับอะไร นี่ใกล้เคียงแปดสิบสี่มากที่สุดคะ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดใช่ไหมไปลบออกจากสี่เหลือเศษ เศษสามเพราะฉะนั้น หารไม่ลงตัวนะคะอ่ะดอกจันไว้ก่อนต่อไปค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยเก้า เก้าคูณกับอะไรได้สิบแปดคะเก้าคูณสอง เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ได้แล้วนะคะตัวสุดท้ายค่ะหารด้วยสิบสอง สามสิบหกหารด้วยสิบสองได้ สาม ต่อไปแปดสิบสี่หารด้วยสิบสองได้ สิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสิบสองได้อ่าสิบสองคูณกับอะไรใกล้เคียงสิบแปดมากที่สุดคะสิบสอง หนึ่งเป็น สิบสองใช่ไหมเป็นลบออกจากสิบแปดเหลือเศษ หก สิบสองคูณกับอะไรได้หกสิบคะสิบสอง ห้าเป็นหก สิบนะคะได้มาแล้วค่ะทุกจำนวนที่เราหารเลยซึ่งจะมีจำนวนหนึ่งที่มันขัดแย้งกันอยู่ก็คือแปดสิบสี่หารด้วยเก้าได้เก้าเศษสามนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลย กากบาทลงไปค่ะเพราะ เก้าหารแปดสิบสี่ไม่ลงตัว ต่อไปข้อที่สี่ใหญ่นะคะแสดงวิธีการหาคำตอบข้อที่หนึ่งค่ะครูแบ่งนักเรียนในห้องเป็นกลุ่มกลุ่มละหกคนได้สิบสองกลุ่มพอดีนะคะนักเรียนในห้องนี้มีทั้งหมดกี่คน หาจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะโดยแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่หกคน มีจำนวนทั้งหมดสิบสองกลุ่มพอดีเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ การคูณ นะคะ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ หกคูณสิบสอง หรือ สิบสองคูณหกนะคะเท่ากับ ช่องว่าง มาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะเชือกยาวเจ็ดสิบห้าเมตรกิฟนำมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละห้าเมตรได้ทั้งหมดกี่เส้นข้อนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีการ วิธีการหารนะคะเราก็จะได้เจ็ดสิบห้า หารด้วยห้าเท่ากับ ช่องว่างค่ะไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ แต้วต้องการบรรจุสบู่เหลว ใส่ลงไปในขวดนะคะ ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน ยี่สิบสี่ ขวด แต้วต้องเตรียมสบู่เหลวอย่างน้อยกี่มิลลิลิตร ข้อนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีการ อ่า วิธีการคูณค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณกับ ยี่สิบสี่ เพื่อหาจำนวนสบู่เหลวทั้งหมดออกมาเป็นมิลลิลิตรนะคะ ไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ น้ำผลไม้ หนึ่งร้อย กล่อง จัดเป็นแพ็ค แพ็คละสี่กล่อง ได้ กี่แพ็ค ข้อนี้นะคะก็จะใช้วิธีการแบ่งออกเป็นแพ็คละเท่าเท่ากัน ก็ใช้วิธีการหารนะคะ หนึ่งร้อย เป็นตัวตั้ง หารด้วยสี่ เท่ากับช่องว่าง ไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ป้าต่อยทำขนมตะโก้ ห้าสิบสี่ ชิ้น จะใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้ สิบแปด กล่อง แต่ละกล่องมีขนมตะโก้กี่ชิ้น ข้อนี้นะคะ แบ่งใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันใช้วิธีการ หารนะคะ ห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้ง หารด้วยจำนวนกล่องคือ สิบแปด นะคะ เท่ากับ ช่องว่าง ไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาคณิตศาสตร์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมีเนื้อหาอะไรมาฝากนักเรียนนั้น นักเรียนสามารถเจอกันได้ที่ Math by KruTang ที่ช่อง KruTang can do If I do you can do it แล้วพบกันค่ะ